สวัสดีจ้ะน้องเอ็กซ์
สวัสดีพี่ก็สวัสดี FC ทางบ้านนะครับพี่
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับผม
อยู่กันที่หลังเต็นท์พี่ออโต้ข่าวนะครับผมเป็นศูนย์รถยนต์มือสองคัดเกรดแบบนี้พี่
สภาพดีนะ
รถบ้านถูกต้องรถบ้านรถเดิม ซะส่วนใหญ่ครับผม
สถานที่ตั้งเราอยู่ไหนครับเพราะว่า FC เขาบางทีมากันไม่ถูกนะครับขอช้าๆชัดๆนิดนึงครับผม
มาไม่ถูกใช่ไหม โอเคครับพี่
สถานที่ตั้งเราอยู่ไหนครับ
ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีครับผมอยู่ตรงเสากิโลเมตรที่260ไม่ใกล้ไม่ไกลพระราม2ใกล้ๆนี่ครับพี่
สุดยอดเลยน้องเอ็กซ์วันนี้เรามีอะไรมาอวด FC ครับผม
เรามีเป็น Toyota Wish ครับพี่ปี 2005 Auto ครับพี่ คันนี้บอกเลยว่า
สวย
สวยมากๆใช่ครับพี่
รถบ้านเดิมๆมาดูพร้อมกันนะครับอย่างที่น้องเอ็กซ์เขาแนะนำไปนะครับผม วันนี้นะครับน้องเอ็กซ์เรามีเป็น Toyota Wish นะครับปี 2005 Auto คันนี้บอกเลยว่ารถบ้านเดิมๆสวยๆกันเลยทีเดียวนะยางเป็นมิชลินแล้วก็ปีใหม่ด้วยนะครับผมก็ยังไม่เก่านะ
ครับผม ใช่
นี่ครับผม สวย
สะอาดตานะ
สะอาดมากๆคันนี้บอกเลยว่าอีกหนึ่งในดวงใจว่าไงครับน้องเอ็กซ์ครับ
นี่พี่พีครับผม มี Wi-Fi ด้วย
ไหนฮะ
นี่ครับผม ดีจังเลยอ่ะ
น้องเอ็กซ์ครับอันนี้เรียกว่า VVTi ครับผม
อ๋อครับผม
นี่ มุกพี่นะเนี่ยทำไมเอาไปเล่นแบบเนี้ย
<laughs> ดูก่อนครับผม
นี่ฮะแล้วก็มี VSC ด้วยนะครับผมเป็นการลื่นไถลนะครับ
ใช่
ก็เป็นตัวท็อปอีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าใช้กันเลยทีเดียว
ครับผม
แล้วก็เหมือนเดิมครับนี่น้องเอ็กซ์ประตูเป็น
อะไรเอ่ย
Tiptronic ด้วยสามารถเปิดปิดประตูโดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจเลยนะครับ
สะดวกสบายนะครับผม
เป็นกุญแจอัจฉริยะนะครับมาดูฉากนี้กันครับผม
ครับพี่
สวยๆนะไฟโคมหน้าก็บอกเลยว่ายังใหม่มากเห็นไหมฮะ นี่ครับผม
ไม่เป็นดีไซน์ครับผม
เพราะว่าอะไรฮะ
ไม่เหลือง
แอะ มาดูกันนะครับนี่ฮะเดี๋ยวก่อนที่เราจะเปิดประตูนะครับเดี๋ยวของกุญแจนิดนึงครับน้องหลัง
ครับผม
น้องหลังถือนิดนึงครับผมเดี๋ยวดูนะฮะเวลาเราล็อกรถนะครับตอนนี้เปิดได้อยู่นะก็กดล็อกปุ๊บเนี่ย เห็นไหมครับตัวนี้สามารถจะล็อกได้อยู่นะครับตัวนี้ Tiptronic แล้วเราก็สามารถแตะอีกทีเนี่ยปิดเปิดได้เลย เนี่ยเห็นไหมก็เปิดได้โอเคขอดูภายในหน่อยน้องหลังขอเสียงนิดนึง โอ้โห
ยังครับพี่
ยังครับพี่
ตื่นเต้นอีกแล้ว โอ้โหเครื่องนี่หวานเจี๊ยบมากๆเลยนะ
ครับพี่พี
แผงประตูนี่สวยเลย Kevlar เรียบร้อยเลยคันนี้ขับเองวะเนี่ย
ขับไปเองครับ
เป็นไงบ้าง
โอ้โหไม่ต้องพูดถึง
นุ่ม
รถพีพีนุ่มทุกคัน
รวมถึงที่นอนครับ
สภาพดี
นี่แสดงว่าใส่น้ำยาปรับผ้านุ่ม
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่
ไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
หลังนี่ตลกนะเบาะก็ถือว่าสะอาดนะครับเดิมๆแล้วก็พวงมาลัยนะครับ ABS Airbag คู่ด้วยนะครับผมแล้วก็กระจกปรับข้างไฟฟ้า
ใช่ ครับพี่
สวยนะคันนี้รถเรียบร้อยมากๆนะครับคอนโซลสวยไปดูฝั่งนู้นกัน แผงประตูก็สวยสะอาดทุกบานเลยนะเพื่อนๆดูสิฮะ Kevlar เนี่ยยังสวยอยู่เลยนะครับ ดึงยังไงไม่ใช่เล็บโดนเลยครับสวยมากๆอ่ะนะครับคอนโซลสวยสะอาดนะครับ
ครับพี่
ABS Airbag คู่ด้วย
ก็
เนี่ยดู Kevlar ซะก่อน สวยทุกชิ้นเลยไหม
ไม่มีรอยเลยนะ
สุดยอดจริงพนักงานไม่ใช่พนักงานสิพนักแขนนี่ตลกปะเนี่ย
ระดับตามาก
พนักแขนยังใช้ได้อยู่
ต้อง
แล้วก็ไฟสองแผนที่นะครับ ก็ยังใช้งานได้อยู่เลยโอ้โหสวยจริงๆน้องเอ็ก เบาะถือว่าสวยสะอาดเนาะนะครับเบาะเดิมจริงอ่ะไปสองแถวหน่อย
ครับพี่
แถวสองครับพี่
ครับผม แผงประตูยังสวยสะอาดอยู่เลยดูสิฮะ Kevlar นี่คือสวยทุกบาน เบาะนี่สวยสะอาดจริงๆอ่ะ
ครับพี่พี
เลยฮะพนักแขนใช้ได้หมดเลยนะครับตัวนี้มีที่วางของด้วยนะครับสามารถที่จะเกี่ยวของไว้ได้นะครับ
ครับผม
เนี่ยไฟกงกลางเก๋งใช้ได้หมดเลยนะฮะเดี๋ยวขอดูนิดนึงอ๋อแถว3เราพับอยู่เนอะไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูท้ายเลยดีกว่า
ใช่
ขอดูท้ายหน่อยสวยอย่างมากๆโอ้โหสะอาดจริงอ่ะแล้วคันนี้บอกเลยว่าไม่แก๊สด้วยน้องเอ็ก
ครับพี่ ถูกต้องน้ำมันล้วนครับผม
น้ำมันล้วนนะครับแล้วก็สวิตช์เนี่ย
ใช้ได้
ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับเบาะสามารถที่พับได้แล้วก็
ใช่
ตั้งขึ้นมาได้เป็นแถวที่3นะ
ครับผม
โอ้โหอย่างเจ๋งอ่ะนะครับ
มีนี่ด้วยนะพี่
ครับผมถ้ามีนี่ก็ไปใช้เลยฮะไปแบงค์ได้เลย
ใช่ครับไม่ใช่ครับพี่
มีอะไรฮะ
มีเหมือนแก้วน้ำเก็บข้างใน
วางของได้แล้วก็ใส่น้ำได้นะ
ใช่
นี่สตาร์ทอยู่ปะเนี่ย
อยู่พี่พี
โอ้โหทำไมมันเงียบขนาดนี้ดูซะก่อนคำว่าน็อตไม่มีขยับเนี่ยคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในดวงใจเลยนะ
อ่า ครับผม
ดูซะก่อนน้องเอ็กเห็นไหม เดิมจริงๆไล่ฝาหลังก็ยังใช้ได้
ใช่ใช่ครับผม
ขอบคุณครับ ไปห้องเครื่องกัน ภาษี2567ใช้กันยาวๆขอดูห้องเครื่องหน่อย
ยาวๆ
ดูสิจะเดินไปไหนเห็นไหมเพื่อนๆปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บหม้อน้ำเดิมหมดเลยนะ เนี่ย ทุกซอกทุกมุม เดิมจริงๆเห็นไหมฮะตรงนี้เป็นของเก่านะครับจะสามารถเปลี่ยนได้นะครับแต่ให้ดูว่ามันเป็นความเดิมเฉยๆเครื่องเงียบมากๆดูซะก่อนเห็นไหม ยันขาฝาน็อตฝากระโปรงเดิม ทุกจุดสติกเกอร์ก็ยังเดิมอยู่เลยนะ คันนี้มีฝาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเจ้าของเอามาให้นะเขาบอกว่าตอนนั้นล้างรถแล้วก็ถอดเก็บไว้
ครับผม
แล้วก็ไม่ได้ใส่นะครับลืมเอามาให้ด้วยนะครับตอนมาขายแต่ว่าเดิมเห็นไหมฮะ
ครับพี่
ฝายังสะอาดอยู่เลยครับก็ดีจะเห็นข้างในเลยนะครับส่วนใหญ่มันมีฝาจะไม่เห็นข้างในเนี่ยครับ รถเดินเขามากๆโอเคแล้วถ้ารถดีอ่ะ
ใส่หมูครับผม
พี่สายปลาได้ไหม
ใส่ปลาก็ได้ไม่อะไร
มาแล้วจ้ะ มาแล้วจ้ะ Toyota Wish ปี 2005 Auto นะครับรถบ้านเดิมๆสวยอย่างมากๆเลยน้องเอ็กซ์น้องหลางพี่บอกเลยคันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะปี 2005 ด้วย
ครับพี่
เท่าไหร่ดีคันนี้
คันนี้จัดไปเบาๆผม235,000 บาทพอครับพี่โอ้โห
จริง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 ออกรถ
1,000 บาทไม่มีเก็บเพิ่มจบทุกเรื่องครับพี่
จบทุกเรื่องจบทุกอย่างเลยนะ
ใช่แล้ว
ตกลงนุ่มจริงใช่ไหม
แต่นะ
นุ่มจริงพี่
สุดยอดเลยนะ
ไม่ใช่นุ่มคันเดียวนะนู่นเดี๋ยวมีอีกคันนึง
นุ่มอีกเหรอ
คันนี้นุ่มมากๆ
คันนี้บอกเลยว่า มือเดียว ป้ายแดงเลยอะก่อนคันนี้ซื้อมาเงินสดในเล่มทะเบียนด้วย
ครับผม ครับพี่
ขอบคุณมากดีพี่น่าเจอกันขอบคุณครับ
จัดไปครับผม